ครับ สวัสดีครับ ชื่อนายเจษฎา โขมพัตรครับ รหัสนักศึกษา 67200337 ครับ อยู่ คณะ วิศวกรรมหุ่นยนต์และอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะนะครับ วันนี้จะมาใช้โปรแกรม SolidWorks นะครับ ของ โมเดลที่ชื่อว่า 3 2D Sketch นะครับ ของตัวที่ 2 นะครับ ขั้นตอนแรกเราจะวาด ตามนี้นะครับ วาดตามแบบที่เขาให้มานะครับ เราวาดไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็วัดขนาดอยู่ดีนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็วัดขนาดแล้วครับ ข้างในนี่ 30 ครับ ข้างนอกนี่ 50 ครับ ดูเหมือนว่าคอมจะไม่ไหวแล้วนะครับ ตรงนี้ 20 ครับ ส่วนตรงนี้ 10 ครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น จริงๆจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ แต่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โปรแกรมเริ่มไม่ไหวละ โอเค ประมาณนี้นะครับ จะก็วงเล็กไปไหม นี่หารเป็น 20 ครับ ทำไมดูมันวงตัวเล็กจัง ตรงนี้ 40 ครับ โอเค จริงไหม อันนี้เป็น 50 ได้ละ ตรงนี้หารเป็น 40 20 10 30 40 โอเค ได้แล้วนะครับ ต่อไปก็ ตอนนี้ก็ 40 นะครับ กด ESC ออกครับ แล้วก็เราจะให้เส้น วงนี้ เท่ากัน เดี๋ยว ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้ว ให้เราตีเส้น ลายนี้นะครับ แล้วก็แป๊บหนึ่งนะครับขอดูแบบแป๊บหนึ่ง ก็เอาทำไมเส้นเป็นงี้ แบบนี้หรือเปล่า อืม อันนี้ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ประมาณนี้โอเค ก็ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ใช้เส้นโค้งนะครับ จากตรงนี้ สักประมาณนี้ก็ได้นะครับ ใหญ่ไปไหม แล้วก็ด้านล่างด้วยเหมือนกันครับ สักประมาณ นี้ โอเคก็ได้ประมาณนี้แล้วนะครับ ใช่ไหมเป็นกดผิด ก็ประมาณ นี้ โอเค น่าจะได้แล้วใช่ไหม ก็วัดขนาดเส้นวง 70นะครับ ใช่ไหม มันเป็นเส้นโค้งวาวอย่างนั้นนะ เดี๋ยวนะ นี่ลอง15ดู ก็ประมาณนี้ นี่เส้นมันติโค้งเข้าวาวไป โอ้ยคมจะระเบิด โอเค ยังไงนะคอยรอบ <laughs> โอเค อันนี้นะครับ ก็จะมีตึ๊บอย่างนี้ ตึ๊บ ตึ๊บไม่ได้อีกอ่ะ แก้ไงดีตรงนี้ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับ 80ไหม80จะเข้าไปอีกงั้น90 100อ่ะ60ทำไมเป็นมุมนี้อ่ะ เรา delete ทิ้งเส้นใหม่แป๊บนึงนะครับ ให้มุมอยู่ประมาณนี้ใช่ไหม แล้วก็ตีเส้นออกไป70แค่70ประมาณ โอเคมาต่อนะครับเมื่อกี้ ที่อัดวิดีโอมันเต็มพอดีโอเค C H E X 02 เรียบร้อยนะครับ อันนี้เราใส่ไปเพิ่มก็ได้นะครับ อันนี้อยากลบมาก ลบยังไงเอ่ย edit text 336.68 43 164.20 36 2D โอเค แล้วเราก็เซฟนะครับ จะ save as ก่อนนะครับ โอเค ไปใน solid เซฟเป็น แบบ ปึ๊บ แล้วก็กลับไปที่หน้าโน้นนะครับปึ๊บโอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ เมื่อกี้เราได้สร้างเส้นนี้ไปแล้วนะครับแก้ไขเส้นนี้เรียบร้อยแล้ว กินเวลาไปพักหนึ่งเลยนะครับโอเคเดี๋ยว ส่วนตัวข้างล่างเราก็น่าจะได้แล้ว โอเค ได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็ไปที่ ติ๊กตรงนั้น ติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ เลือกไปอันสุดท้ายนะครับ Option เหรอ ก็จะได้ตัวนี้มานะ นี่เราเข้าไปในนี้ก่อนใช่ไหม ปึ๊บประมาณนี้นะครับ นี่20นะครับ ก็ติ๊กถูกไปเลย ก็ได้เป็นสิ่งตัวนี้นะครับ กดไฟล์แล้วก็เซฟไปก่อนนะครับตัวนี้ แล้วก็กดเปิดตัวนั้นมานะครับที่เราได้ทำเอาไว้เทมเพลตนะครับของตัวนี้ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมเลยไหม เราก็จะเปิดตัวนี้ มานะครับ โอเคเดี๋ยวเรานั่นก่อนนะครับ edit ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่เราเซฟมาเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นตัว นี้ก็คือตัวนี้โอเคได้แล้ว แล้วก็เลิกดึงมาเลยนะครับปึ๊บ ตึ๊บพันนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็move ตัวนี้มาครับ ตัวนี้เป็นสเกล1/2โอเค ตรงนี้ก็อยู่ตรงกลางเลยนะครับ ก็สามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ 3/2โอ้จะได้ประมาณ นี้มีเส้นสเกลตีมาให้ด้วย โอเค โอเค ซึ่งเราไม่ต้องตีนะครับว่ามันตีมาให้อยู่แล้ว โอเค ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้ตัวของ Smart Dimension ตรงนี้ 40 นะครับ ตรงนี้ 15ทำไมลูกศรมันชี้อย่างนี้ สักวันนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ 70 ครับ ตามที่เราตีเป๊ะ ตรงนี้กับตรงนี้ก็ 40 ครับ เส้นวงครับ 30 เส้นนี้ 50 ครับ เส้นนี้ 20 ที่เราตีไว้เลยนะครับ แล้วก็เส้นนี้ 10มีตรงไหนอีกไหมที่เราตี ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ มีตรงไหนอีกไหมอ๋อใช่ครับ ตรงนี้กับตรงนี้ ไม่ใช่ ตรงนี้ กับตรงนี้ ตรงนี้ ตรง นี้ก็ได้อะ ไม่มาฝั่งนี้อ๋อโอเค คิดแบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคแล้วก็ไป Shift Front Edit เลยนะครับ 3D อ้าว 3 Sketch นะครับ Sketch et นะครับ et c.